ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง SUMBUEY นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำนะครับ แนวทางการเล่น Spirtmaster นะครับ หรือว่า Elementalist นะจากประสบการณ์ที่ผมได้เล่นมานะครับ ประมาณ 1 เดือนนะ แล้วก็หาข้อมูลจากเกาหลี ต้องบอกว่าผมก็ไม่ได้เป็นคนเล่นเก่งอะไรนะ บางทีก็อาจจะไม่ใช่แนวทางที่ดีที่สุดนะครับ แต่ว่าหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะ ก็เอาไปประยุกต์ใช้อะไรประมาณนี้นะครับ ยังไงก่อนที่จะไปเริ่มรับชมคลิปนี้นะครับ ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งช่องของผมด้วยนะครับ ช่องของผมนะมีระบบ member นะครับ ใครที่อยากจะสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถสมัครเป็น member ได้นะครับ ฝากด้วยนะครับทุกคน ก็สำหรับผู้เล่น AION 2 นะครับที่ยังไม่ได้ใช้ VPN อยู่นะครับผมแนะนำ VPN ตัวหนึ่งที่ผมใช้อยู่ก็คือ LagoFast นั่นเองนะครับ ลด ping ลด lag นะครับเวลาเราไปเล่นในส่วนของเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยยังไงมันมี ping อยู่แล้วนะครับก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยหน่วงหรือออก skill ช้าอะไรแบบนี้ครับ นี่เลยนะครับ LagoFast นั่นเองนะก็จะมาช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ลด ping ลด lag นะครับ นี่วิธีการใช้งานเนี่ยเราสามารถมาเลือกในส่วนของ node เซิร์ฟเวอร์ได้นะนี่คลิกมาตรงที่คำว่าไต้หวันนะทุกคนแล้วก็มาที่ node ก็สามารถดู ping ที่น้อยๆ แล้วเราก็สามารถ one click boost ได้เลยนะครับ one click boost ได้เลย แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ให้มัน booting ก่อน ให้มัน booting ก่อน และทีนี้เนี่ยมันก็จะบอกว่า ping เราเท่าไหร่เนี่ยนะ เห็นไหม ping เราเพียงแค่ 51 เท่านั้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของ LagoFast เนี่ยยังมีในส่วนของ Real Time DPS ด้วยนะคือเวลาเราเล่น AION 2 เนี่ยเราจะไม่สามารถดูได้ใช่ไหมว่าเราสามารถทำ damage ไปเท่าไหร่แล้วยังไงแล้วนะ ตัวนี้ก็เปิดเพื่อที่จะดู DPS ได้นะเช็คในส่วนของตัวเองหรือจะเช็คในส่วนของคนอื่นก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ประมาณนี้ มีแปลภาษานะครับใครที่ไม่ถนัดภาษาไทยเนี่ยเอ้ย <laughs> ไม่ได้ถนัดภาษาอังกฤษเนี่ยก็สามารถใช้ในส่วนของตัวนี้เนี่ยช่วยแปลเป็นภาษาไทยให้เล่นได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วนของอย่างอื่นเนี่ยเวลาเปิด Space Time Rift อะไรแบบนี้นะครับ ก็จะมาช่วยมีหลายอย่างเลยมี FPS Unlocker อะไรแบบนี้นะ แล้วก็มีนี่ด้วย Fatal Error นะครับ บางคนเนี่ยเล่นแล้วหลุดเกมอะไรแบบนี้นะ โอเค ก็จะมีหลายอย่างทุกคนก็ลองไปเลือกกันดูได้นะ มันก็มี tool หลายอย่างที่เข้ามาช่วยเรานะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูในส่วนของการ Subscribe ก็คือการซื้อ member นั่นเองนะครับ ค่อนข้างถูกเลยนะ ค่อนข้างถูกเลยก็ในส่วนของ 1 ปีนะครับ 1 ปีเนี่ย ราคาแม่งถูก ไม่ใช่ 1 ปีดิ 2 ปีนะครับ 24 เดือนนะ ราคาถูกมากๆนะครับเนี่ย โคตรจะถูกเลยนะเนี่ย ลดไปเท่าไหร่เนี่ย เหลือแค่ 29.94 ดอลเท่านั้นเองนะครับ 12 เดือน หรือจะ 3 เดือนนะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่อยากจะเข้ามาลองใช้เนี่ย ผมแนะนำว่าเป็นแพ็กเกจตัว 3 เดือนขึ้นไป คุ้มมากๆนะครับ แล้วก็ใส่ในส่วนของโค้ดลดเนี่ย ของผมเนี่ยจะเป็นโค้ด SUMBUEY นะ เอาไปใช้ได้นะครับ นี่จะเหลือเพียงแค่ 7 เหรียญนะ 7 เหรียญตอนนี้ก็แค่ประมาณสัก 200 กว่าบาทนะครับ เดือนหนึ่งก็ตกแค่ประมาณ 70 ไม่ถึง 80 บาทนะครับ นี่นะส่วนก็ ลองมาใช้กันดูนะครับ ก็ลด ping ลด lag นะครับ ถือว่าเป็นตัวลด ping ลด lag ที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับทุกคน ก็โอเคอันดับแรกเลยนะครับ เจ้าอาชีพหรือคลาสของ Elementalist เนี่ยก็จะเป็นการ summon นะ หรือหลายๆคนก็เรียก summon อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะเรียกsummon ออกมานะครับ ลูกน้องนะออกมาประมาณนี้แหละ ก็ออกมาช่วยสู้นะครับเฮ้ยเดี๋ยวเราเริ่มไปดูกันที่สกิลก่อนเลยนะครับสกิลคลิกซ้ายเนี่ยจะทำ damage เป็นธาตุน้ำนะครับ แล้วก็ในส่วนของ add-on หินตรงนี้เนี่ยก็จะมีที่น่าสนใจนะครับ จะเป็น multi-hit นะครับ แล้วก็มีบวก 2% Attack นะครับ on landing นะ ตรงนี้ก็จะช่วยเพิ่ม Attack ของเรา 2%นะครับ นี่เวลาเรากดคลิกไปจนถึงเป็น Earth Tremor เนี่ยนะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถ stack Attack เพิ่มขึ้นได้ ดังนั้นเนี่ยคลิกซ้ายก็เป็นสกิลที่จำเป็นเหมือนกันนะครับ ก็จำเป็นต้องใช้เลยนะ ต่อมาสกิลคลิกขวานะครับ Combustion นะ เป็นสกิลที่ทำ damage เป็นไฟ damage นะครับ ก็เป็นสกิลหลักอีกสกิลหนึ่งนะที่ของ Spirit เนี่ยได้ใช้นะครับ ก็จะทำ damage เป็น Three Stagger Gauge ด้วยนะ ตรงนี้ก็คือไอเกจใต้เลือดบอสนะครับ เวลาบอส knock down นะสกิลนี้ต้องบอกว่าเป็นสกิลที่สำคัญสำหรับ Elementalist หรือว่า Spirit Master นะครับจำเป็นจะต้องเวล 20 เลยนะครับ แล้วก็เนี่ยนะครับจะต้องมี 3 อย่างนี้เลยนะ ต้องมี 3 อย่างนี้เลยนะครับจำเป็นมาก ต่อมาจะเป็นพวก Summon Fire Spirit นะครับ Spirit น้ำนะ แล้วก็จะเป็นพวกดินพวกอะไรแบบเนี้ย ต้องบอกว่าพอเล่นมาในถึงจุด patch ปัจจุบันหรือว่าเราเริ่ม build สกิล1สกิล2ที่เป็นคลิกซ้ายคลิกขวาเนี่ยไอ้พวกนี้จะไม่ค่อยได้ใช้มากเท่าไหร่นะครับ จะไม่ค่อยได้ใช้มาก หลักๆเนี่ยจะมีใช้อยู่ตัวนี้นะครับข้อดีเนี่ยจะเป็นในส่วนของ การที่มันดูดเลือดได้นะครับมันดูดเลือดได้ แล้วก็จะมีเนี่ยในส่วนของสกิลนี้นะครับ ที่เวลาเราเรียก summon ตัวไหนเนี่ยออกมาแล้วกดสกิลนี้นะครับมันจะมีความสามารถต่างกัน อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราเรียก summon ไฟออกมานะครับ จะทำ damage เป็น AOE ธาตุน้ำเนี่ยก็จะทำ damage เป็น single target นะครับ แล้วก็ธาตุดินเนี่ยก็จะทำ damage ตามนี้นะครับ แล้วก็ลดต้านสถานะของเป้าหมายลง 10%นะครับ ส่วนธาตุลมเนี่ยก็จะทำ damage เป็น AOE นะครับ แล้วก็มีเป็น damage over time นะ ก็คือเป็น damage พิษนะ damage ที่มันลดลงเรื่อยๆ damage dot นั่นเองนะครับ โอเค ต่อมาก็จะเป็นลบ 15% Critical Damage Tolerance นะ ตรงนี้ก็คือทำให้ศัตรูเนี่ยโดนลดค่าต้านคีลง 15%นะครับ ก็คือโดนคีแรงขึ้น 15%จะบอกประมาณนี้ก็ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวสำคัญที่จะเห็นคนเล่นสปิริตเนี่ยใช้มากที่สุดเลยนะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็หลักๆแล้วเนี่ยมันจะมีสกิล เอ้ยเดี๋ยวผมใส่นี่ว่ะ มันจะมี skill ที่พอมา combo กับเนี้ยนะทุกคนมันจะได้ damage single target ค่อนข้างเยอะนะก็เยอะเยอะกว่าอื่นไม่ได้เยอะมากหรอกนะ ประมาณนี้โดยประมาณนะครับ ต่อมาอันนี้ก็จะเป็นท่าเวลาแบบ knock down บอสนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ใช้เป็นในส่วนของการันตีนะ multi on hit นะครับ multi hit on hit นะครับ แล้วก็ลด cooldown เนาะแล้วก็มาในส่วนของ อันนี้ลืมพูดไปนะครับ ผมเนี่ยจะใช้อันนี้เป็น multi on hit นะครับ แล้วก็เป็น curse duration นะ หรือจริงๆ ใครจะไปใส่ในส่วนของ อันเนี้ยมาแทน multi hit ก็ได้คือโดยรวมคือ skill นี้มันก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่นะ แต่ใส่ multi hit ก็ดีนะครับ แต่ผมใส่ curse 2วิเพิ่มขึ้นมาเนี่ย เพื่อที่จะทำให้บางทีเราไม่ต้องกด skill นี้บ่อยเกินไปนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้แรงเท่าไหร่นะ ไม่ได้แรงเท่าไหร่หลักๆ เราจะใช้คลิกซ้ายคลิกขวา แต่ว่าเนี่ยมันจะมาทำ curse ในส่วนของเนี่ยทำให้โดนคีแรงขึ้น เวลาเราเล่นกับตี้กับอะไรเงี้ยก็จะมีประโยชน์มากนะครับ ต่อมาดู skill Dimensional นะครับ อันนี้คือชื่อเต็มๆว่าอะไรวะ Control นะ ก็ skill นี้จริงๆ ก็เป็นหนึ่ง skill ที่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เวลาจะได้ใช้เนี่ยก็คือเอาไว้รวบมอนมากกว่านะ คือใส่ add-on pull in nearby target นะ คือจะรวบเข้ามานะครับ ก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอก เพราะว่า มันไม่ได้แรงนะทุกคนเห็นว่ามันไม่ได้แรงแล้วแอนิเมชันมันไม่ได้เร็วเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันจะทำให้เราเสียเวลากดที่ซ้ายที่ขวาไปอะนะครับเราจะไม่ค่อยได้ใช้ นะแล้วก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของ skill นี้แล้วกันนะ skill นี้ก็ถือว่าเป็น skill ที่เป็นหลักอีกหนึ่ง skill นะไม่ว่าจะเป็น PVP หรือ PVE นะเพราะว่ามันจะลดเกราะของเป้าหมายลง 20%นะครับนะผมก็ใส่ควบคู่มากับลด cooldown 10 วินะเพื่อที่จะให้มันใช้ได้บ่อยมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่ง skill เนี้ยจริงๆ ถ้าเกิดว่าเราสามารถทำเวล 20 ได้ก็ค่อนข้างดีนะ เพราะว่ามันพอมันเป็น mobile skill เนี่ยไอ้ mobile skill คือสามารถที่แบบใช้แล้วเดินไปได้นะ คือถ้าเกิดมันใช้แล้วมันจะขาตายถ้าไม่มี mobile skill เนี่ยพอเวลาจะกดใช้ใช่ไหมลองกดเนี่ย มันต้องแบบมันเดินเดินมาอยู่ใช่ไหมแล้วทุกคนกด skill ปุ๊บมันจะหยุดอ่ะเออผมรู้สึกว่ามันทำให้เราขาดความคล่องตัวไปนะ โอเค ต่อมา skill นี้เป็นหนึ่งใน skill ที่แรงนะครับของ Spirit Buster หรือว่า Elementalist นะ ก็เงื่อนไขของมันเนี่ย มันจะ ต้องเก็บ stack นะครับ ทุกคนสังเกตเนี่ยมันจะมี2 stack นะครับ ก็คือ ต้องให้สปิริตนะครับ หรือ summon ของเราเนี่ย ออกไปใช้ skill นะครับ ให้ครบ 4 รอบนะ ให้ครบ 4 stack เนี่ยพอครบ4 stack ปุ๊บ skill ก็จะขึ้นมานะครับ ก็ยิงออกไป ก็ท่านี้เป็นท่าที่ค่อนข้างแรงเห็นไหม45,000แรง แต่ว่าเงื่อนไขการใช้เนี่ยมันก็ ยากนิดนึงนะครับ เพราะมันจะต้องเรียกสปิริตออกมาตีนะ หรือว่าจริงๆเนี่ยสปิริตมันมี auto spell นะทุกคนมันแบบ เราตีธรรมดาเนี่ยเห็นปะมันก็ตีแล้วก็มันก็จะมีโอกาสไล่ skill ออกมาอยู่นะครับ ตรงนี้มอนมันอาจจะน้อยไปหน่อยแฮะ แล้วมอนมันตายเร็วด้วย ก็คือเนี่ยทุกการยิงธรรมดาเนี่ยมันจะ auto spell อยู่ เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปกด skill ทุกครั้งนะทุกคนเนี่ย เดี๋ยวรอดูดิมัน auto spell ให้เราบ้างไหมเนี่ย <laughs> ไม่ติด เอาเป็นว่าประมาณนั้นนะ มันมีโอกาส auto spell แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยได้เก็บ stack skill นี้ออกมานะครับ ในส่วนของ skill Elemental Fusion นะ ผมจะใส่เป็นลบ 10% นะครับ ก็คือลดกันธาตุ 10% อย่างที่บอกนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ skill คลิกซ้ายคลิกขวาเป็นหลักนะครับ มันค่อนข้างจะ spam skill เร็วนะ ดังนั้นเนี่ย การที่เราใส่ skill ใส่ add-on อันนี้มาเนี่ย เป็นการลดต้านธาตุนะครับ จะทำให้เราเนี่ย ตีท่าคลิกซ้ายคลิกขวาเนี่ย ได้แรงขึ้นนะครับ แล้วท่าคลิกซ้ายคลิกขวาเนี่ย มันมีอย่างที่ผมบอกไปนะ มันมีเพิ่ม Attack ด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันดีมากๆนะ มันเนี่ยเราแบบสแปมได้รัวๆนะทุกคน แล้วเวลาคลิกซ้ายคลิกขวานะทุกคน คือให้เราคลิกซ้ายคลิกขวารัวๆไปแบบนี้เลยนะ คลิกซ้ายคลิกขวา คลิกซ้ายคลิกขวานะครับ มันจะเป็นการตัดแอนิเมชันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้ในส่วนของ เนี่ยเวลาเราตีไปจนถึงที่เป็น Earth Tremor เนี่ยนะ ก็จะได้ในส่วนของ Attack 2% ด้วยนะครับ ประมาณนี้วิธีการเล่นนะ แล้วก็อันนี้เนี่ย Add on อันสุดท้ายเนี่ย มันจะสามารถมีโอกาส 25% นะ ที่จะทำให้เราได้รับ 4 stack อีกครั้งหนึ่งหลังจากเราใช้ skill ไปนะ ก็คือเวลาเราเก็บ 4 stack เนี่ย แล้วเรายิงไอตัว E ออกไปใช่ไหมทุกคน มันมีโอกาสที่จะทำให้เราเนี่ยได้ยิงตัว E เนี่ยออกไปอีกรอบหนึ่งไม่ใช่ตัว E สิ ไอ skill เนี่ยนะ Elemental Fusion เนี่ยสามารถยิงเบิ้ลออกไปได้นะครับ อ่ะ นี่ก็จะเป็นเบื้องต้นนะของ skill Active นะครับ เดี๋ยวต่อไปนะไปดู skill Passive นะครับ นี่เป็น skill ที่ Passive ที่สำคัญมาก ๆ ของ Spirit Master หรือ Elementalist นะครับ คือมันจะเพิ่ม Attack นั่นแหละนะตัว Spirit เนี่ยมันเป็นตัว DPS ใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยมันสำคัญมาก มันเพิ่มทั้ง Attack นะครับให้กับ Spirit เจ้าตัวของเราเองแล้วก็ Spirit ของเราด้วยนะครับ เนี่ยดังนั้นเนี่ย skill เนี้ยเป็น skill ที่จำเป็นมาก ๆ ที่จะต้องทำให้เลเวลมันสูงนะครับ ต่อมานะ Spirit Protection อันนี้คือก็จะเพิ่ม Defense นะตามชื่อเลย แต่มันก็ไม่ได้จำเป็นนะ ไม่ได้จำเป็นแต่มันได้มาเยอะนะครับก็ต้องจำใจนะ เดี๋ยวก็ค่อยไปรีไปหาอะไรกันอีกนะครับ ต่อมาเป็น Spirit Descent นะ อันนี้ก็มีโอกาส 50%นะครับ ที่จะทำ damage เพิ่มเติมนะ เป็น Elementalist เนี่ย ก็คือเวลาเราตีนั่นแหละ มันมีโอกาสทำ damage เพิ่มเติม แต่ทีเนี้ยวิธีใช้เนี่ย ตรงเนี้ยมอนมันน้อยเว้ยเดี๋ยวผมขอย้ายที่ไปที่มอนมันเยอะขึ้นกว่านี้หน่อย เป็นตรงนี้แล้วกันนะ โอเค นี่นะครับ ให้เราเนี่ย อัญเชิญ summon ขึ้นมาจะได้ buff ในส่วนของตรงนี้มานะมีโอกาสที่จะทำ damage bonus on attack นั่นเองนะครับ ก็เวลาก่อนที่เราจะสู้บอสก่อนจะวิ่งเข้าไปสู้บอสเนี่ยจริงๆ เรียกออกมาเนี่ยเราก็ได้ในส่วนของตรงนี้มาแล้วนะครับ แล้วก็ตีไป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 สแปมคลิกซ้ายคลิกขวาแบบนี้นะสแปมคลิกซ้ายคลิกขวาสแปมคลิกซ้ายคลิกขวานะครับ ก็จะมีในส่วนของโบนัสและนี่เห็นไหมได้ stack ของในส่วนของ attack 2%นะครับ ประมาณนี้เนาะอ่ะอันนี้ก็จะเป็น skill นี่นะ ที่จะช่วยในส่วนของทำ extra damage ขึ้นมานะครับ ต่อมานะ เป็นคอโรดไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ ประมาณนี้เพิ่มคีนะครับ เพิ่มคีให้ถึง 310 หน่วยที่เลเวล22 นะค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ แล้วก็มีโอกาส 50%อีกแล้วนะครับ ครึ่งหนึ่งนะ ในการทำdamage เพิ่มเติมนะครับ เวลาเราตีคีนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะ ค่อนข้างดีโดยรวม เพราะว่าเวลาเราตีคีก็ตีคีบ่อยอยู่นะครับ แล้วก็ทำ damage ถึง 2,000 อะไรประมาณนี้นะ ก็ใช้ได้เห็นไหมเออใช้ได้เลยนะครับ ต่อมา skill นี้ก็เป็น skill ที่จะ heal spirit ของเรา 20%นะครับทันทีนะ ทันทีหลังจากเลือดของสปิริตเราเนี่ยเหลือ 50%หรือน้อยกว่านั่นเองนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่คือมันก็จะเพิ่มเยอะไปตามที่เวลาเราอัพเนี่ยแหละนะเออเพิ่มเยอะไปตามนั้น ต่อมา Metal Focus นะครับ มาก็จะเพิ่มให้กับ caster ก็คือตัวเรานะ ก็คือเพิ่มเป็น Metal Type Chance นะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะ แต่ว่า Smite เนี่ยมันจะเป็นอารมณ์แบบ double damage ประมาณนี้มั้งเออนี่ผมก็ไม่ชัวร์เนี่ยแต่มันมาดูตรงนี้ได้ Smite เนี่ยเออเนี่ยมันจะเพิ่มเป็น damage เขาเรียกว่าเป็น damage ที่ greatly อ่ะนะครับ <laughs> มันก็บอกว่า based on final damage นะ Smite นี่จริงๆ มันทำค่อนข้างยากนะครับ ในช่วงของต้นเกมอาจจะทำยากนิดนึงนะ แต่ว่ามันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างดีแหละนะครับ ต้องค่อยๆสะสมกันไป ส่วนนี้ก็เหมือนกันนะ โอกาส 50%ในการทำ damage เพิ่มเติมนะครับ เวลาเราโจมตีนะ ก็จะเป็น damage over time นะครับ ต่อมาอันนี้ก็จะเป็นมีโอกาส 10%นะครับ ที่เราจะฮิวเลือดตัวเองนะครับ เวลาตีโจมตีนะครับ นี่ก็จะได้เลือดตามนี้นะ มีโอกาสแค่ 10%นะครับ ต่อมาก็จะเป็นการเพิ่มการต้านสถานะนะ อันนี้ก็แนะนำว่าPVP ก็ต้องเน้นอัพเยอะหน่อยนะครับ สุดท้ายนะครับก็นี่ทำ damage over time นะครับ ทุกๆ 1 วิตามนี้นะ แล้วก็จำนวน 5 วินะครับ หลังจากสปิริตเราไปโจมตีนะ เออ อันนี้ก็อาจจะติดยากนิดนึง แต่ว่า นั่นแหละมีไว้ก็ดีนะครับ ต่อมามาดู Stigma ต่อเลยแล้วกันนะครับ Stigma เนี่ย skill นี้เหมือนทุกๆคลาสที่จะมี skill Stagger 50 นะครับ ก็อัพมาแค่1นะ หลักๆใช้เป็น Stagger นะครับ ต่อมา skill นี้เป็น skill ที่จะ เพิ่ม damage boost ของเรานะครับ และสปิริต 20%เลยนะครับ แล้วก็ damage tolerance เนี่ยก็ทำให้เราถึกขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ heal เลือดเราทันทีเนี่ย 10%ของ max เลือดนะครับ แล้วก็มีเลือดที่เป็นแบบค่อยๆเพิ่มเนี่ยอีก เท่านี้นะ อยู่ที่เราอัพด้วยนะครับ แล้วก็จะได้ในส่วนของเนี่ย เวลาอัพเวล10นะครับ จะได้ Spirit Strike เนี่ยคูณ 1.5 นะครับ Spirit Strike เนี่ย เดี๋ยวผมลองกดให้ดูแล้วกันนะ Spirit Strike มันคือ skill นี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราอัพเวล10ของ skill อันนี้มาเนี่ย มันจะไปเพิ่ม Attack นะครับ ก็คือไปคูณ 1.5 นะ เดี๋ยวกดให้ดูนะ จาก 4,600 ก็จะเป็น 4,866 ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ พอกดก็จะได้ในส่วนของ อะไรเหล่านั้นมานะ ในส่วนของ Damage Boost เอยอะไรเอยนะครับ ต่อมานี่เป็น skill หนึ่งที่ยอดฮิตของ Elementalist เลยนะครับ ก็คือมันจะ buff ให้เพื่อนนะครับ มันจะ buff ให้เพื่อนก็คือมีโอกาส 25% นะครับ เวลาเราตีนะครับ ที่จะทำ Extra Damage นะครับ ก็คือสามารถแจกให้กับเพื่อนร่วมตีด้วยได้ด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าทำที่เวล 5 ก็บวกแม่น100นะครับทำที่เลเวล 10 เนี่ยก็บวกคีอีก 100 นะครับ แล้วก็ส่วนที่ 15 เนี่ย ก็จะบวก 25% นะ ที่จะทำ damage เพิ่มเติมนะครับ เวลาเราตี critical นะ ดังนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างดีเลยนะครับ ส่วนที่ 20 เนี่ยก็ดีมากๆ เพราะว่ามันจะเพิ่ม ไปอีก 10 วิเลยนะ ค่อนข้างดีเลย ต่อมานะครับ skill นี้เป็นเรียก Ancient Spirit นะ อันนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะ ผมว่า skill เนี้ยมันจะดีขึ้นมากกว่านี้ ถ้าสมมุติว่ามัน cooldown มันน้อยกว่านี้แล้วกันนะแต่อันนี้คือผม มาใช้ PVP ซะส่วนใหญ่นะครับ เอามาใช้ PVP ซะส่วนใหญ่ก็คือ พยายามให้มันแบบพอ Spirit ไอ Ancient เนี่ย พอมันโดนเรียกออกมาปุ๊บเนี่ย เราจะได้ 4 stack แล้วจะทำให้เราเนี่ยสามารถยิง Elemental Focus เอ้ย Elemental Fusion ได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือผมเอามาใช้ PVP มากกว่านะครับ ต่อมา skill นี้นะครับ จริงๆ อัพไว้แค่เวล 5 ก็พอนะ อัพเวล 5 ก็พอ ผมลองอัพมาเวล 10 ดู skill นี้หลักๆเนี่ยสำคัญคือมันจะลดกันธาตุลง 20% นะครับ กันธาตุลง 20% แล้วก็มี Damage Over Time อีกนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เวลาเราเรียกตัวไหนออกมาเนี่ย ก็จะทำ damage ตามที่เราเรียกออกมาประมาณนี้นะครับ ตามที่เราเรียก summon ที่เราเรียกออกมา ถ้าอัพที่เลเวล 5 เนี่ยก็จะลดกันธาตุไปอีก 10 นะลดกันธาตุของเป้าหมายนะ ก็คือหลักๆเนี่ยเราตีเป็นธาตุไงทุกคนนะ เราก็จะแบบ combo แบบ ลดธาตุลดธาตุเพื่อที่เราจะสแปมคลิกขวาได้แรงขึ้นนะครับ คลิกซ้ายคลิกขวาคลิกซ้ายคลิกขวาแบบนี้ Skill นี้ก็ประมาณนี้นะ ส่วนในส่วนของความสามารถเวลาเรียกแต่ละตัวก็เนี่ยไฟก็จะมีทำ damage AOE แล้วก็น็อกดาวน์นะครับ ในตัวของตัวน้ำเนี่ยก็จะทำ damage แล้วก็ slow นะครับ ตัวดินก็ทำ damage แล้วก็ใบนะแล้วส่วนตัวน้ำเนี่ยทำ damage stun ส่วน Ancient เนี่ยทำ AOE damage แล้วก็น็อกดาวน์นะครับ ต่อมา skill นี้เป็น skill ลบ debuff นะครับ แล้วก็เพิ่มการต้าน debuff นะ ต้านการสถานะอะไรพวกนี้ไม่ใช่ต้าน debuff ต้านสถานะอีก 30% เลยนะ แม่งโคตรเยอะนะ เอาจริงๆแล้วอะแม่งโคตรเยอะเลย คือเวลา PVP จริงๆ มันค่อนข้างดีนะครับไปกดให้เพื่อนอะนะไปกดให้เพื่อน ต่อมาอันนี้เป็น skill ดูดเลือดนะครับ เป็น skill ดูดเลือดดูด mana ด้วยนิดหน่อยไม่ได้เยอะมากนะครับ ก็ตามชื่อเลยนะ ดูดเลือด เวลา อัพที่เลเวล5นะครับก็คือ skill speed 20%นะครับอัพที่เลเวล10ก็จะบวก 20%นะตาม damage นะครับเลเวล20เนี่ย stun 3วินะก็ดีนะเนี่ย ต่อมา skill นี้เป็น skill ใช้รอบตัวนะครับ ก็นี่เลยtarget 4 4เป้าหมายนะครับ มีโอกาส 40%ที่จะทำ fear 5 วินะครับ skill นี้ skill PVP มากกว่าครับ อัพเวล5ก็มีแบบล็อกขานะครับเวล10ก็ลด damage tolerance ของเป้าหมายนะ damage tolerance ก็มี fear นะครับ เวล20เนี่ยเพิ่มโอกาส fear 20%นะผมก็ว่าน้อยเกินไปหรือเปล่า ส่วน skill นี้คือผมมองว่าจริงๆมันเกือบดีแต่มันไม่ดี เพราะว่ามันต้องไล่ไง มันยืนไล่นานไปหน่อยนะครับ ก็ไม่ค่อยมีใครใช้หรอก คิดว่าไม่ค่อยมีใครใช้นะ skill นี้ก็เนี่ยทำ damage นะครับ แล้วก็มีโอ damage over time ด้วยนะครับเวล5ก็ลด stamina ของเป้าหมายลงอะไรประมาณนี้นะ15เนี่ยก็ลดกันธาตุลงนะครับ กันธาตุลง แล้วก็ต้องโดน damage over time ด้วยเนี่ยdamage over time ก็นี่แหละ10วิ ก็ลดเป้าหมายกันธาตุลงนะครับ ส่วน skill นี้เป็น skill PVP skill หนึ่งเพราะว่าทำ damage เนี่ยตามนี้เลย แล้วก็ลบ buff 2 buff นะ ค่อนข้างดีเลยแหละ เอาจริงๆแล้วลบ buff 2 buff แล้วก็จะทำ damage เพิ่มเติมต่อการลบ buff ต่อ1 buff นะครับ อันนี้ damage เพิ่มเติมก็นี่ถ้าเกิดว่าอัพเวล5ก็ลบ buff ได้สูงสุดถึง3 buff 10ก็4 buff 5ก็5 buff นะครับ แล้วก็ที่เลเวล20เนี่ยลด cooldown แม่ง30วิเลยนะค่อนข้างเยอะอยู่นะครับอ่ะแล้วก็ skill นี้ก็เป็นหนึ่งใน skill PVP เหมือนกันนะ ก็คือจะทำ damage แล้วก็มีโอกาส 75%นะครับที่จะใบ้นะแล้วก็ถ้าอัพเลเวล5นี่ก็มีโอกาส 50%เนี่ยที่จะติดล็อกขานะครับ ติด root นะประมาณนี้นะครับ ส่วน skill สุดท้ายนี่ก็พุ่งไปใส่นะไม่มีอะไร ก็โดยรวมๆประมาณนี้นะครับ ยังไงก็เน้นย้ำอีกทีหนึ่งนะ ผมก็ไม่ได้เป็นคนที่ เล่นเก่งอะไรประมาณมากมายนะ ไม่ได้มีข้อมูลอะไรแน่นขนาดนั้น แต่ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับ โอเคต่อมาก็เสริมในส่วนของอันนี้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไอเทมสวมใส่แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันมาแนะนำเรื่องพวกนี้ก็ต้องแนะนำไอเทมสวมใส่กันหน่อยแล้วกันครับ ในส่วนของอาวุธเนี่ยหลังจากที่เกาหลีเขาไป Test มาแล้วเนี่ย ทุกคนสามารถไปทำอาวุธนี้ได้เลยนะ มันแรงมากๆนะ เอาจริงมันแรงจริงนะมันคืออาวุธของอาวุธยืดนั่นแหละ ที่เราเรียกกันว่าอาวุธยืดนะครับ ไปทำอาวุธยืดกันได้เลยนะเนี่ย แรงคืออาจจะทำอาวุธยืดแล้วก็คือไม่ต้องทำไอ้นี่แล้วไม่ต้องทำอาวุธ PVE ที่เป็นพวกอาวุธ PVE ข้ามไปก็ได้เลย คือมันก็เบากว่ากันไม่ได้เยอะมาก แต่ว่ามันประหยัดกว่ากันเยอะนะครับประหยัดกว่ากันเยอะแล้วก็เอาไป PVP ได้ด้วย เพราะว่ามันจะสามารถทำให้เราเนี่ยตีคนได้ไกลขึ้นอีก 2 เมตรนะครับ คือถ้าเกิดใคร ตัวตีไกลเนี่ยที่ไม่ได้ใช้อาวุธยืดเนี่ยเราก็จะได้เปิดเขาก่อนอย่างแน่นอนนั่นเองนะอาวุธยืดสามารถไปใช้ได้เลยนะครับ ค่อนข้างดี ส่วน อันรองเนี่ยก็ไปค้าเป็นของ PVE ก็ได้นะ แต่อันเนี้ยผม ค่อนข้างแบบคิดว่าแอบพลาดนะ ผมทำอันนี้มา 2 เป็นอาวุธ PVP กับรอง PVP นะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แล้วในส่วนของชุดเกราะจริงๆ ทุกคนเนี่ยสามารถไปตามหาในส่วนของชุดเกราะดันหมามาใส่ได้นะสำหรับใครเล่น PVE นะ ส่วนใครเล่น PVP ก็ใส่ชุด PVP ได้เลย โอเค แล้วก็เดี๋ยวมาดู Soul Binding Soul Binding จริงๆ พูดบ่อยแล้วหลายๆคนก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับ ก็เน้น Combat Speed Weapon Damage Boost ก่อนนะครับ 2 อันนี้คือแม่งโคตรสำคัญที่สุดแล้วนะ แล้วก็ต่อมาผมว่า Multi Hit Chance ก็ดี เลยนะ มันรู้สึกว่ามันจะแบบมี damage เพิ่มเติมนะ อีก 40%นะ จาก damage เต็มๆนะ ก็ถือว่าค่อนข้างดีแหละ ก็หลักๆ ก็คือทุกคนไปหา Combat Speed กับ Weapon Damage Boost ก่อน อันนี้คือแรงจริง ทั้งอาวุธหลักและอาวุธรองเลยนะ ในส่วนของชิ้น อื่นๆเนี่ยทุกคนก็เข้ามาดูได้แบบนี้นะ ผมจะกดที่ Reset แล้วผมก็จะกดที่เปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ย ของอันแรกเนี่ยจริงๆมันดีเสมอเลยนะครับ Incoming Heal เนี่ยก็คือ heal แรงขึ้น ได้รับ heal แรงขึ้นอะไรแบบนี้นะ ในส่วนของเกราะไหล่เนี่ยก็จะมี Critical Damage Boost นะครับ แล้วก็ในของพวกทั้งหมดเนี่ยผมแนะนำนี่เลยนะ ที่เคยพูดไปแล้วนะครับ Spirit Strike เนี่ยไม่จำเป็นมากนะเนี่ยทุกคนนะ Spirit Strike นะแม่งควรมีแบบติดทุกชิ้นน่ะนะครับ เพราะว่ามันหา skill ได้ใช่ไหมแต่ในนี้เสื้อก็มี Damage Boost นะครับ แล้วก็นี่เหมือนเดิมนะ Spirit Strike ไปหามา1แถวให้ได้1แถว แล้วก็มาในถุงมือเนี่ยมันก็จะมี Combat Speed นะ ค่อนข้างดีนะครับ ประมาณนี้โดยรวมทั้งหมดนะ ส่วนของแหวนเนี่ย เราก็จะมาหาพวก skill ที่เป็น Combustion นี่แหละ เพื่อที่จะทำให้คลิกซ้ายคลิกขวาเรา20นะ เพราะว่าใช้ค่อนข้างเป็นหลักเลยนะครับ แล้วก็ skill ไหนที่ทุกคนแบบอยากได้เสริมเพิ่มเติมมาเนี่ยก็สามารถไปเสริมเข้ามาได้นะครับในนี้ แต่หลักๆก็นี่เลยนะ Combustion นะครับ Combustion Cold Shock อะไรแบบนี้นะ ใส่เข้ามานะหรือจะติด Attack ไอ้ตรงนี้มามันไม่ได้เยอะมากแต่ว่าก็โอเคอยู่นะครับ ประมาณนี้แต่แหวนเนี่ยหลักๆเป็นในส่วนของ skill Active นะครับ ของสวมใส่ก็ประมาณนี้นะ ผมนี่เพิ่ง craft แหวน White Dragon มานะครับ Lord Ring เนี่ยก็เดี๋ยวค่อยไปตีบวกนะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับพวก skill พวกของสวมใส่อะไรต่างๆนะ แล้วก็เดี๋ยวผมมาแนะนำเกี่ยวกับ gameplay ในการเล่นหน่อยนะครับทุกวันนี้เวลาผมจะเล่นเนี่ยหลักๆเนี่ยคือผมจะก่อนจะตีบอสใช่ไหมผมก็จะ summon ออกมา เพื่อให้ได้อันนี้ก่อน เพื่อให้ได้อันนี้ขึ้นมาใช่ไหม แล้วผมก็จะกด buff อันนี้เพื่อที่จะเพิ่ม damage boost ให้ตัวเราแล้วก็ summon ของเรานะ แล้วก็ทำการ skill นี้ลดเกราะ skill นี้ลดกันธาตุแล้วก็ skill มันต้องเป็น summon ตัวนี้นะ เป็น summon ตัวนี้แล้วก็กด skill นี้นะครับ skill นี้ปึ้ง มันก็จะลด คีใช่ไหมลดคีทำให้ศัตรูโดนคีแรงขึ้นนะครับ คือผม อยากไปทำให้ดูในเมืองนะแต่เมืองคนมันเยอะแล้วมัน lag อ่ะ ผมลองไปให้ดูในเมืองแล้วกัน คนก็ทน lag เอานิดนิดนึงนะ ทน lag เอาหน่อย ก็เริ่มมานะแบบจะเข้าไปตีบอสอะไรประมาณนี้ครับเรียกออกมา อย่างน้อยๆคือจะเรียกใส่บอสหรืออะไรก็ได้นะครับ ให้มันมีอันนี้ขึ้นมาเพื่อใช้ประโยชน์ นะเพื่อใช้ประโยชน์หน่อยนะครับ เพื่อใช้ประโยชน์เดี๋ยวรออันนี้ขึ้นมาใหม่ปุ๊บกด buff ปึ้งปึ้งปึ้ง แล้วผมก็กดท่านี้แล้วก็ตี นี่หลักๆคือใช้เนี่ยมันจะมีแค่นี้นะ อันนี้คือผมก็ไปดูตามเกาหลีมาด้วยนะเกาหลีเขาก็เล่นแค่นี้นะ แล้วก็เวลา buff เป็น debuff หมดเวลาเนี่ยก็สามารถที่จะ กด skill นี้เพิ่มเข้าไปได้นะ skill เพื่อให้แบบลดการคีไป ทำให้คีโดนคีแรงนะ ก็สแปมไปแบบเนี้ย gameplay ที่ผมเห็นเกาหลีเล่นเนี่ยเขาจะแค่ประมาณนี้นะ ก็คือทำ combat speed เยอะๆนะครับ skill วนกลับมากดปึ้งปึ้งปึ้งกดลูกแก้วออกไป นี่คือแค่นี้เองนะ เนี่ยเล่นมีเท่านี้เอง อันนี้ผมลอกตามเกาหลีคนหนึ่งมาเลยนะ เกาหลีคนหนึ่งคนนี้เขาก็ค่อนข้างเก่งอยู่แหละ นะครับ ก็ เล่นแค่นี้จริงๆนะครับ เล่นแค่นี้ประมาณนี้เลย การเล่น gameplay ก็จะใช้ประมาณนี้นะแต่หลักๆคุณต้องไปทำ Combat Speed ให้มันเยอะๆแล้วก็ skill นี้เวล20นะ แล้วก็ skill นี้จริงๆ ผมรู้สึกว่าเขาน่าจะไปใส่ดูดเลือดนะ ไปใส่ดูดเลือด 7%นะครับ อ่ะ gameplay ก็จะประมาณนี้นะ คือถ้าผมตกหล่นอะไรไปเนี่ยก็ ขออภัยไปด้วยแล้วกันนะ แล้วก็ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปเลยนะ ผมก็จะไปตามตอบทั้งหมดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ